เดี๋ยวมาดูวิธีใช้งานนะครับ ก็ให้เรางัดฝาหลังออกมาได้เลยครับ จะมีช่องสำหรับให้เรางัดออกมาอยู่ ด้านหลังก็จะมีบอกชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็รหัสผ่าน แล้วก็รหัส IP ใช้ในสำหรับการเปลี่ยนรหัสผ่าน เปลี่ยนชื่อ Wi-Fi เราสามารถเข้าไปเปลี่ยนทีหลังได้ครับ แล้วก็มี IMEI ของเครื่องนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นปุ่มรีเซ็ต ช่องใส่ซิม ตัวนี้จะใช้ซิมขนาดไมโครซิมนะครับ วิธีใช้ให้เรางัดถาดซิมขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาซิมใส่เข้าไป หันให้ถูกด้านนะครับ กดลงไปให้แน่นแล้วก็ดันลงครับ เป็นการล็อกซิม แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ไปได้เลยครับ ปิดฝาให้เรียบร้อย จากนั้นก็กดเปิดเครื่องได้เลยครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ไฟของตัวแบตเตอรี่ สังเกตนะครับ ตัวสัญลักษณ์ Wi-Fi ก็จะมีไฟขึ้นมา จากนั้นให้เราไปเชื่อมต่อกับตัว Wi-Fi ของเครื่องนะครับ 4G MIFI 0751 คือรหัส Wi-Fi ของเครื่องนี้นะครับ ส่วนรหัสผ่านให้เราใส่ 123456789 แล้วก็ 0 นะครับ ดูที่หลังเครื่องก็ได้ครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อให้เรียบร้อย จากนั้นเข้าไปตั้งค่า APN นะครับ วิธีการตั้งค่า ให้เราเข้าไปที่เบราว์เซอร์ตัวไหนก็ได้ครับ แล้วก็พิมพ์ตัวเลข 192.168.100.1 ตกลงนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นภาษาจีนก็เราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ หรือไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ครับ ช่องรหัสผ่านให้เราพิมพ์ admin นะครับ admin แล้วก็กดล็อกอินได้เลย ให้เราไปที่ 3 ขีดนะครับ เราเลือกมาที่อินเทอร์เน็ต แล้วก็เลือก APN จะมีช่องให้เราใส่ทั้งหมด 4 ช่องนะครับ ตรงนี้จะขึ้นอยู่กับแต่ละเครือข่าย เราใช้เครือข่ายไหนก็ให้พิมพ์รหัสตามที่ขึ้นไว้ให้ดูนี่เลยครับ แล้วก็กด add to ไปได้เลยครับ ถ้าเราตั้งค่า APN ถูกต้อง ไฟที่แบตก็จะกระพริบแบบนี้นะครับ ส่วนไฟที่สัญญาณก็จะกระพริบพร้อมกันจะเป็นสีเขียว เดี๋ยวเราจะลองมา test การเล่นอินเทอร์เน็ตดูนะครับ นี่นะครับใช้งานได้แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ